เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ครับผมอยู่กับพวกเรานะฮะในช่อง The Mil นะครับผมวันนี้ครับเรานะฮะจะทำการมาร์กหน้านะครับคนในแก๊งนะฮะแต่การมาร์กหน้าเนี่ยมันแบบดูแบบผู้หญิงไปนะแต่การมาร์กหน้าของเรานะฮะเราจะใช้กาวครับผมงงแล้วสิเราใช้กาวแล้วครับผมกาวครับผมบอกเลยนะฮะก่อนที่คุณนะฮะจะไปร่วมความสนุกกับพวกเรานะครับอย่างแรกครับกด Subscribe ช่องเราก่อนนะฮะกดยัง ไลค์ด้วยไลค์ยังโอเคนะฮะแต่อย่างแรกครับก่อนที่จะเล่นครับเดี๋ยวเรามาเจอคนในแก๊งกันครับผม มาแล้วนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมามาร์กหน้าใครหรือใครคนนี้4คนนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มมาดูกันเลยดีกว่าครับผมไป
ดูกันดีกว่า
เอาละครับผมตอนนี้นะฮะเรานะครับจะมาทำไมต้องยอม
ยอม ยอม
เราจะมาดูกันนะครับผมว่าใครเนี่ยจะเป็นคนโดนใช่ไหม Let's go
ไป เอาไป
3 2 1ออก
เอา
ต้องเอาคนได้นะใคร
คนเดียวเอาคนเดียวเหรอ
คนเดียวที่โดนเอาหน่อยออก
น้อย
เอา
อีกแล้วเหรอ
พี่ออกอะไร
อย่าให้กูรู้เลยใครวางโพยอ่ะ
พี่ออกอะไร
บ้าเอาขาว
แล้วพวกเราออกอะไร
เอาดำไง
เออใช่
ไม่มีใครโกงก็กูถามแล้วกูโดนอีกแล้วเหรอ
ประชาธิปไตย ก็โดนไงใช่
เออ เดี๋ยววางหน้าไงทำไม
เออ
กาวนะ
มันอาจโอ้โหพี่
ไม่ก็นี่สิวเซียนเยอะก็
มึงเคยดูแต่ก่อนว่าที่เขาเอายางไม้มาลอกหน้า
เออมาร์กหน้าพี่
มาร์กหน้าเอายางไม้นะเว้ย
เออนะฮะ
ไอ้นี่ก็ยางพารา
เดี๋ยวเรานะครับผมไปเริ่มดูกันเลยครับผมว่าพี่น้อยจะเป็นมาร์กหน้าเสร็จแล้วเนี่ยยังไงเราจะมาร์กหน้านะผมกาว100ชั้น
เดี๋ยว
let's go เริ่มเลย let's go
เดี๋ยว
อะไร
เสื้อแพง
อ๋อมีถอดเสื้อกดเสื้อเลอะ
แพงไง
เออ
มือสองซื้อกับไอซอนมา100
ตัวละร้อย
เดียว
เฮ้ยเซนเซอร์ก่อนเซนเซอร์ก่อน
เดี๋ยว
เซนเซอร์ก่อน
เล่นตรงนี้เลยเหรอ
เอออะไร อ่ะ
เดี๋ยวมันมีหนวดอย่าแค่ดิอย่าแค่ ย้อยย้อยย้อย
ไม่ย้อยผมอยู่พี่
ผมก็อยู่บนหัวกูเนี่ย
อืม เอ้ยอย่าเข้าปากอย่าเข้าปากอย่าเข้าปาก
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ามาร์กหน้าพี่มาร์กหน้าทำหน้าตึง
ปัดปากหน่อยปัดปากหน่อยเออ
หลับตาหลับตา
กูโดนบังคับ
ไอ้โดนบังคับอะไรเต็มใจดิ
เต็มใจเต็มใจ
บังคับเดี๋ยวเถอะ
พูดไม่ดีเหรอพูดไม่ดีเหรอ
บังคับอะไรวะพี่
เยอะไหมวะ
แล้วตอนมึงไปศึ
เยอะไหม
กษามาหรือยังว่ามันลอกได้จริงปะเนี่ย
ลอกได้ผมศึกษาแล้ว
เขาใช้กาวอะไร
กาวลาเทค
แล้วนี่กาวอะไร
กาวลาละ
กาตามะ
ลาลา
ลาตามา
ตามมาบิน
มาบิน
เออ
100ชั้นพี่ไม่เป็นไรนี่แค่ชั้นแรก
อันแรกเองโอ้ยถูกไหม
พอกาวเวลามันดึงอะพี่มันต้องดึงแบบหนาๆเออเป็นแผ่นๆเหมือนหน้ามาร์กเหมือนมาร์กหน้า
มาเป็นแผ่นมาเป็นแผ่น
เหมือนดูเคยดูหนังโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยที่แบบบล็อกหน้าออกมาเป็นหน้าอีกด้านหนึ่งอะ
เอ้ยต้องทาปากแดงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเออจริง
โจ๊กเกอร์เอ้ยตอนนี้กำลังมาแรงไอ้ Suicide Squad
เออสคอส
Squad ไอ้เหี้ยอะไรนะ
หนังสายลับมาดึงมาปุ๊บอุ้ยได้คนนึงเลย
เจมบอลเจมบอล
เฮ็ด ไอดอลกูเลย
เออพี่ทำงั้นเลยอะ
ทำงั้นเลยอะ
เออ
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้ โอ้ยมันหนาไปว่ะ หนาไปว่ะ
หนาไปลอกออกก่อนไหมแล้วทำมา
รอแห้งเลยพี่
ฮะมึงเพิ่งรู้ว่าหนาไป
เนี่ยตรงนี้มันหนาไป
กาวเขาหนาไหม
เมื่อกี้โบ๊ทมันย้ำอย่างนี้อ่ะ
โอ้ย
อ๋อเฮ้ยโทษ ฝากไว้แป๊บนึง
ย่อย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 อ้อยอ้อยตึงคอ
รอกาวแห้งพี่รอแห้งก่อนพี่เทกาวหน่อย
เนี่ยถามจริงอ่ะ มีใครรู้ไหมเนี่ยว่ากูนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย กูรู้สึกว่ากูเหมือนจะอยู่ที่โต๊ะกาแฟอะ
พี่พัดลมพี่ก็ได้นะคนเดียว
โอ้ยหนาวไอ้เหี้ยหนาว
เปิดร้อนนี่เปิดให้ร้อนเบอร์3ร้อน เป่าสู้กัน
เหี้ย
เป่าสู้กัน
เหมือนเด็กเลยเหี้ยเหมือนเด็กใส่ผ้ากันเปื้อน
เอ้ยตี
อ้า
เห็นน้อยปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
อยู่ไหนวะ
ไม่เห็น
ไม่ก็รู้ว่ามันทากาวมันอยู่ไง
พี่น้อยอยู่ไหนพี่พี่น้อยไหนพี่พี่น้อยไหนพี่กา
ไม่รู้
โอ้โหเล่นไม่เกรงใจกูเลย
เอ้าอยู่นี่เหรอ
เออ
ตายแล้ว
ไปซ่อนมาเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ได้ซ่อนมันนั่งอยู่นี่นานแล้ว
ไม่เห็นในกล้องเห็นปะ
เห็นนะกล้องไม่เห็นนะ
ขาวขนาดนี้
เออแล้วไปเล่นอะไรมาเนี่ยยังไม่สงกรานต์เลย
นี่ดินสอพองเหรอเนี่ย
เออ
ดินสอห้องอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวห้อง
พูดอ้าวพูดไม่มันด่า
ดินสอห้อง
ไม่ลองบอกเขาพี่โอ้โห
เออเมื่อกี้
เพลงขึ้นครับผม โอ้ยหาความรักความเมตตา
โอ้ยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ถ่ายดีๆเนี่ย
ตอนนี้ฮะรู้สึกว่าเนี่ยทุกคนเห็นในกล้องนะครับว่าพี่น้อยเนี่ย
กับผนังไปแล้ว
เพื่อนผนังกันไปเราเลยอยากให้
คนเห็นเพราะว่าเมื่อกี้
สีสัน
ไม่เมื่อกี้ที่เดินเดินอยู่ก็เตะๆเหมือนพวก
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เราจะใช้อะไรครับพี่
เอามีเนี่ยขนนกอีกอย่างเลย
เนี้ยแห้งแล้วครับตรงนี้เริ่มแห้งแล้ว
เริ่มแห้งแล้วนี่ กากเพชร
มา ได้เวลาลอก มาเฮ้ย
ทีละขั้นทีละขั้น โอ้โห โอ้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ย
กูว่าต้องมีรอบสอง
โอ้ยอีสัตว์เจ็บ โอ้โห
พี่มือพี่ออกมือพี่ออก
เออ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 
คือข้างในมันจะไม่แห้งสักทีครับ
โอ้ยเจ็บแม่โอ้ย
โหตัวนี้ใสเลยเนี่ย
อย่า
ถุงอยู่ไหนวะ
เอาเนี่ยหาที่วางก่อน
นี่เหรอ
โอ้ยแม่
สิวลอกวิธีการลอกสิวเซียน
โอ้ยโอ้โหโอ้ยมันไม่หลุดไง
โอ้หน้านิสัยเลยหน้านิสัยเลย
สัตว์เอ้ย ขนคิ้วขนคิ้ว โอ้ยอีผมโอ้ยเบาๆดิโอ้ย โอ้ยเย็ดแม่ โอ้ย
มีเหรอ
สัตว์ขนคิ้วหรืออะไรเนี่ยหลุดเนี่ย ขนคิ้วแน่นอน
แล้วใครทายันผมเนี่ยที่อะไร
ไหลมันไหล
โอ้ย โอ้ย
โอ้อันนี้ว่าเอาออกเองนะ
โอเคนะฮะก็อย่าลืมนะผมกดไลค์นะครับผม subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับพวกเราทำคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมพวกเราลงทุกวันพุธกับ
เสา
นะฮะมีเบื้องหลังแล้วก็เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตจะเพิ่ม
ไม่รับปากว่าจะ
อันนี้ ใครทำสลามวะ ไอ้เหี้ยสลาม
เรื่องสลาม
มีขนด้วยไอ้เหี้ย
เอานะ
โอ้โอ้ออกไปเหี้ยอย่าเข้าใกล้กู
โอเคผมบ๊ายบายครับ
ครับ
ปิดรายการกันเลยฮะ